เย้สวัสดีทุกคนจ้า แล้วก็พบกับช่องKannPoolChannelอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้เราก็จะมานำเสนอเลยเป็นแอปตัดต่ออีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เป็นแอปนี้ได้เลยนะจ้า แล้วก็จะขึ้นรูปไปให้นะตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะไปรับชมเบื้องต้นกันเลยนะจ้า แบบรวดเร็วกันเลยหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะจ้าเราก็เลื่อนเข้าไปที่นี้ได้เลย แอปตัวนี้นะ แล้วกดเข้าไปเลย แล้วก็เข้าอย่างแรกอย่าลืมนะคะ ทุกคนเรามันจะมีให้ ใส่อีเมลของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมรหัส แล้วก็ อีเมลของตัวเองนะจ๊ะจะได้ไม่เข้าไปบ่อยกันเลยเนาะแล้วก็ ตัวนี้สามารถโหลดได้ที่ Android เนาะแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็โหลดได้นะคะแล้วส่วน iOS ไม่แน่ใจว่าโหลดได้หรือเปล่าก็ลองไปดูกันได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้เรากดมาที่นี้ได้เลยจะมีเครื่องมือต่างๆเนาะก็ใช้แบบ เบื้องต้นเนาะก็กดเข้าไปที่ ตรงนี้ได้เลย ขอโทษทีค่ะทุกคน เอาใหม่ ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ มันจะมีตัวเลือกเครื่องมือสำหรับ กล้องแล้วก็ add media นะคะทุกคนล้วนเป็นภาษาอังกฤษอันนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะทุกคนแล้วก็ กด add เข้าไปนะคะ ตรงนี้ได้เลย ปึ๊บก็จะขึ้นรูปมานี้นะคะทุกคน ก็จะมีเครื่องมือก็ ตรงนี้ได้เลย มันจะมีเครื่องมือแถวฝั่งนี้นะทุกคนนี่ ตรงนี้นะ ก็จะมีให้ จาก คลาวหรือจะเป็นในที่ต่างๆที่เรา ต้องการได้เลยเนาะมันจะมีแค่นี้แหละแล้วก็ มันสามารถใส่ ชื่อตั้งเป็นชื่อโปรเจกต์ได้ก็มีนะคะทุกคน กด ตรงนี้ได้เลยก็จะเป็นใส่ชื่อโปรเจกต์หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้เนาะมันก็จะขึ้นเป็น ภาษาอังกฤษแบบนี้ได้เลยโอเคนะคะมันก็จะแบบใช้ง่ายๆเนาะที่แบบ มันก็จะย่อให้เรามาใช้ใน โทรศัพท์หรืออะไรต่างๆได้ของเราก็จะมีตัวเลือกให้ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีแบบนี้แบบนี้ เป็นรูปอะไรต่างๆแล้วก็สามารถเลือกจากของเราหรือจะเป็น ได้หมดเอาเข้ามานะจ๊ะ มันก็จะเป็นตัวเลือกให้ประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนใครที่เข้าไปก็จะเป็นปุ๊บลองเลือกก็จะ เนาะก็จะโหลดแป๊บหนึ่งแล้วก็ ตัวเลือกแบบนี้ไปเลยมันก็จะใช้แบบ ง่ายเนาะก็จะขึ้นรูปหรืออะไรต่างๆให้เราได้หมดเลยเนาะขอย้ายที่นะ มันก็จะเนี่ยมีเครื่องมือประมาณนี้เองก็กดเข้าไปศึกษากันได้นะคะแล้วก็เราก็เพิ่งโหลดได้มาไม่นานเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ ใครที่แบบเสร็จแล้วเราอยากแชร์ก็ หรือส่งออกก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะทุกคนนี่ที่ขึ้นรูปว่าแชร์นะ ปึ๊บ กดแชร์แล้วก็จะ ขึ้นไซส์ว่าเราตัดต่อเท่าไหร่ แล้วก็ กด Export แล้วก็ส่งเข้าไปที่อะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราแนะนำกันไปแล้วกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็คนไหนที่อยากจะ รับรู้หรือใช้เบื้องต้น หรือจะเป็นในคอมอะไรต่างๆ เราสามารถ ใช้ได้นะคะ เพราะมันจะย่อแล้วเนาะแล้วก็อาจจะใช้ ง่ายสำหรับอะไรต่างๆ ได้แบบ มือใหม่หรืออะไรต่างๆ ก็สามารถไปลองใช้กันได้นะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะบ๊ายบาย ไม่พลาดทุกการคลิปนะคะ ทุกคนแล้วก็ เจอกันใหม่นะ คอมเมนต์กันได้มาเลยจ้า บ๊ายบาย